เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้เลือกอยู่นะครับ บ้านชั้นเดียวนะครับบ้านชั้นเดียวเป็นสไตล์บ้านสวนครับ พร้อมที่ดิน1ไร่1งาน79ตารางวาครับ มีพื้นที่เหลือๆไว้ทำสวนปลูกต้นไม้ผลไม้ ดูแลทั่วถึงแบบไม่เหนื่อยครับ1ไร่1งาน79ตารางวา ตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ มี1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว สภาพดีสะอาดครับรีโนเวทนิดหน่อยก็สวยปิ๊งเหมือนใหม่หรือถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยครับ ไม่ทรุดโทรมไม่เก่า มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวครับ เห็นอย่างนี้ไม่เปลี่ยวเป็นเพื่อนบ้าน แต่อยู่แบบที่ใครที่มันครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวาย เป็นส่วนตัวเงียบสงบ ต้นไม้เยอะ ใกล้โรงเรียนแค่200เมตรเท่านั้นเอง ใกล้ถนน4เลน6กิโล ใกล้ปตท6กิโลครับ ใกล้โรงพยาบาล7กิโล อากาศดีร่มรื่นครับ เหมาะทำบ้านสวนการเดินทางสะดวกสบายครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ดินดีน้ำดีครับแถวนี้ เดินทางจากกทมแค่ 90 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ราคาเปิดไปที่ 1,500,000 บาท ถนนในหมู่บ้านในชุมชนครับ ตามนี้เลย สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ